เขาชวนฉันไปเที่ยวนะแต่ฉันไม่ไปอ่ะ
ฉันเขียนจดหมายให้ผู้ชายที่ฉันชอบทุกคนเลย แต่ก็กลัวเกินที่จะสารภาพความในใจอ่ะ
ขอดูข้อความหน่อยดิ โอ้ตายแล้วหายไปหมดเลย
ไม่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 
เป็นอะไรของเธอเนี่ย
จดหมายทั้งหมดถูกส่งอ่ะ มันจบสิ้นแล้ว
ตายแล้ว
ทุกคนที่โรงเรียนจะต้องรู้ความลับแน่
อีวี่ จะรีบไปไหนนะ
ทำไมต้องเสียงดังเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
ก็เมื่อวานไงเธอเผลอส่งข้อความให้ผู้ชายที่ฉันแอบปิ๊งทุกคนนะสิ
ไปเดทกับผมมา
ใครส่งมาเนี่ย
หลบฉันเหรอ
นายเหรอ เอสราหนุ่มเคป๊อปประจำโรงเรียน
ไงเบบี ระวังหน่อยสิ
เอสราคือหนุ่มเคป๊อปที่โรงเรียน พวกผู้หญิงคลั่งเขามาก แล้วก็เจ้าหมาด้วย
Walking through these crowded halls, everyone's watching, waiting for me to fall. But I got something burning bright inside. Can't
ฉันตกหลุมรักเขาตอนที่เขาโยนแจ็คเก็ต ใส่หน้าฉันน่ะ
ผมดีใจที่คุณเลือกผมนะ ฉันก็เลือกตัวเอง
แต่
ไม่ต้องพูด นั่งและ enjoy สิ <coughs> อีวี่นี่คือเดทที่คุณจะไม่มีวันลืมแค่เธอกับฉัน
เอสราไม่ใช่ของเธอนะอย่ายุ่งกับเอสรา
แล้วพวกนั้นล่ะ
อ๋อแฟนคลับฉันเองน่ะ พวกเขาอยู่กับฉันเสมอ ฉันรักพวกเขา
และฉันก็รักคุณเอสรา
เลิกพูดได้แล้วถึงเวลาร้องเพลง
Got this feeling in my chest. Heart is beating, can't take rest. Every step I take makes me feel alive. This is my dance, my dance, my dance. Nobody else can do it like I do.
แล้วดอกไม้ฉันล่ะโอ้จริงด้วยนี่เด่นนี่นะ ให้คุณครับอีวี
เออขอบใจนะ
แล้วก็มองให้ฉันสิ อุ้ยน่ารักจังเลยอะ
เอสราเก่งที่สุดเรารักคุณเอสรา ถ่ายรูปให้พวกเราสิ
เออโอเค
นี่คือวันที่ดีที่สุดในชีวิตเธอใช่ไหมล่ะ
เอ่อ ไม่รู้สิ
นี่อีวีอีวี
นายมาทำอะไรที่นี่เนี่ย นี่คือแซม เขาเรียนที่เดียวกับฉัน ไม่เคยมีใครเห็นหัวเขาหรอก ฉันไม่คิดว่ามีใครนอกจากฉันที่รู้จักชื่อเขานะ ชีวิตเขาน่าลำบาก ยังไงก็เถอะ นี่แหละแซม
ฉันคิดว่าอยากจะชวนเธอไปเดทนะ
แต่ฉันไม่ได้ส่งข้อความให้นายนะ
เออฉันคิดว่าไหนๆคนอื่นก็ได้ฉันก็เลยเฮ้ยนั่นใครน่ะ คอนเสิร์ตนี้จัดให้อีวีคนเดียว และแฟนคลับของฉัน เอามันออกไป
ไม่เดี๋ยว
ตั้งท่าลุกนั่ง
ฮะ เนทหนุ่มล่ำสุดหล่อ เนทราชาแห่งกีฬาฉันคิดว่าดวงตาของเขาเนี่ยเศร้าแล้วก็เต็มไปด้วยปริศนาความจริงแล้วอ่ะเขาแค่คิดเลขไม่เป็น แต่อย่างน้อยเขาก็แมนแมน ฉันก็เลยเลือกจะเขียนถึงเขาน่ะ เกิดอะไรขึ้นน่ะ
ฉันได้ข้อความของเธอน่ะอยากเดทกับฉันเหรอ งั้นเธอก็ต้องฟิตหุ่นให้เป๊ะ
ฮะฉัน
วางเท้าระยะไหล่ยี่สิบครั้ง
เท่าไหร่นะ
บ่นให้น้อยออกแรงให้เยอะ สอง สาม สี่ ห้า หก
ฉันทำไม่ไหวหรอก
ไม่ไหวเหรอ และเธอจะมาเชือกรองเท้าให้ฉันหลังออกกำลังกายได้ยังไงเล่า
ฉันไม่คิดว่า
วิ่งรอบโรงยิม
เฮ้ยฉันทนไม่ไหวแล้วจริงๆนะ
นี่อีวี่น้ำหน่อยไหมล่ะ เร็วเข้าเวลาเดินอยู่นะ น่าเสียดายแล้วเธอวิ่งรอบเมืองเพื่อมาเดทกับฉันได้ยังไงเนี่ย
ฉันไม่คิดจะเดทนะ
คุยทีหลังต่อไปดันพื้น
ขอดูท่าที่ถูกต้องหน่อยสิ
วอร์มอัพด้วยท่าธรรมดา ต่อไปก็แขนข้างเดียว
ฆ่าฉันซะเถอะ
ต่อไปลงมือปฏิบัติ
นี่ฉันจะไม่ไหวอ่ะ
ฉันอาจประเมินเธอสูงไป อย่างน้อยดึงคอยฉันประทับใจสักนิดสิ ยังพอมีเซอร์ไพรส์บ้างสำหรับการออกกำลังหมายถึงเดทนี้นะ Chicken bar อ๋อโอเค งั้นคอตเทจชีส นี่อีวี่อยากกินของธรรมดาไหมล่ะ เฮ้ยนั่นมันคอร์ส private เออหมายถึงเดทนะ
แซมอยู่ไหน
ใครเหรอ
เอ็ดหนุ่มที่โรแมนติกที่สุดในโรงเรียน
นมผ่านและกาแฟร้อนๆเขาคงอยู่ด้วยกันไม่ได้
จะซื้อหรือเปล่าเนี่ยคนอื่นเขาต่อคิวอยู่นะ
เธอจะไปรู้อะไรเกี่ยวกับความรัก ผมดีใจอย่างสุดซึ้งที่ได้จดหมายจากคุณความรักยังไม่ตาย
เออโอเค
นี่ให้คุณ
เออขอบใจนะ หวังว่าคงไม่ต้องเอาคืนให้นะ อุ้ยหวานจังเลยอะ หวังว่าจะไม่มีใครเห็นนะ
อีวีความรักผมให้แก่คุณ
หยุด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 
ตายแล้วคุณไม่ชอบเหรอหรือว่ารักอาตายไปแล้ว
เออไม่ฉันก็แค่คือว่าฉัน
ฉันรู้วิธีจะทำให้เธอเชื่อในความรักอีกครั้ง
อ่ะจริงนะนายเอาของพวกนี้มาจากไหนกันเนี่ย
ฉันจะรักเธอจนกว่าฟองสบู่ฟองสุดท้ายจะแตกสลาย ไม่นะรักช่างโหดร้าย นี่อีวี่ Squid Game ซีซั่นใหม่มาแล้วดูด้วยกันไหมล่ะไปให้พ้น ไม่ว่าแกจะเป็นใคร ความรักแหลกสลายราวกับฟองอากาศ
ขอบคุณสำหรับเดทนะมันช่าง
ขอบใจที่แวะมา
เหลี่ยมหนุ่มเศร้า
ทำไมถึงไม่ส่งการบ้าน
เอาไปแล้วปลดปล่อยมันจากกายหยาบ
หวังว่าเราไม่ต้องฆ่าใครนะ
ความตายคืออะไรเพียงแค่ภาพมายา
โอ้ย
แอปเปิลถูกสาปอย่าแตะต้องมัน
แล้วแซมกับอาหารอยู่ไหนล่ะ
ถ้าดูเครียดฉันจะเปิดเพลงผ่อนคลาย
เฮ้ยขอบคุณพระเจ้า หรือบางทีเราควรจะนั่งเงียบๆเนาะ
ฉันอยากรู้จักเธอ นี่คือความคาดหวังต่อความเศร้าเธอเสียใจแต่เธอก็มีความหวัง
ก็พอ make sense
นี่คือสัญญาที่แตกสลายเธอพังบางอย่างในวันนี้ เธอทำใจฉันสลาย
เออจริงแน่แท้ อะไรเนี่ย
หรือจะเป็นพิซซ่ากับหนัง
ไปกันเถอะ
ไปเลยฉันมีสายเรียกเข้า ฮะแม่
แล้วนายวางแผนเดทไว้ยังไงบ้างอะ
เธออยากให้มันเป็นแบบไหนล่ะ
สิ่งที่ฉันต้องการเหรอแซมหนุ่มข้างห้อง แซมผู้ชายที่ไม่มีใครสน แต่คอยใส่ใจฉันเสมอ
ยินดีต้อนรับสู่ร้านเล็กๆ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณที่ให้โอกาสฉันนะ
ขอบคุณที่ทำให้ฝันกลายเป็นจริง
Sous le ciel de Paris bleu, les baguettes dansent ballet fou, comme des papillons un peu, vin rouge ou blanc à table doux. Les rues pavées chantent fort.
ฉันว่านี่คือเดทที่ดีที่สุดในชีวิตเลยล่ะ
นายมารออะไรอะ แล้วฉันมารออะไรเนี่ย ฉันมารอวิญญาณที่ชื่อว่าอีวี ฉันต่างหากที่มารออีวีเดทของเราบันเจิดมาก โดยเฉพาะเธอแน่นอนอีวีจริงด้วยคนที่ฉันต้องมาเจอ ใครกันเอ่ยชื่ออีวีเขารักอีวี เฮ้ยฟังนะฉันรักนายเออ หมายถึงฉันรักอีวีนะ
หยุดนะ ฉันเรียกพวกนายมาที่นี่ เพื่อขอบคุณที่ทำให้ฉันเห็นว่าฉันไม่เหลือความรู้สึกให้กับคนที่ผ่านมาฉันควรตามหาคนที่เห็นตัวตนฉันจริงๆคนที่ไม่เพียงแค่พูดแต่คอยรับฟัง ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าเขาคือใคร
รู้แล้ว อีวี่
นี่ให้นายนะ ไปเดทกับฉันไหม ต้องขอบคุณแซมตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าเดทที่ดีที่สุดคือเดทที่ฉันเป็นตัวของตัวเองและเราสองคนมีความฝันเหมือนกัน